ครับสวัสดีครับเดี๋ยวรีบเช็คด่วนนะครับก่อนที่กระจกจะเป็นรอยครับเกิดจากไอ้ยางปัดน้ำฝนนะครับดูครับ ซูมให้ดู กินจะถึงเหล็กเหรอครับเนี่ย นี่คือเหล็กเหล็กนะครับ ขาดยาวมาถึงปลายนี้นะครับเนี่ย ก็คือจะถึงเหล็กเหรอครับถ้าปัดอีกทีสองทีก็ถึงเหล็กอ่ะ ก็ไม่เปลี่ยนก็ต้องยังไงก็ต้องเหล็กก็ต้องขูดกระจกครับเป็นรอยวิธีเปลี่ยนก็ยกขึ้นเลยครับ ยกขึ้น อ่าแล้วก็จะมีสลักเล็กๆครับเนี่ยตัวนี้อยู่ในตรงแกนกลางนะฮะเอามือกดลงครับกดบีบเข้าหากันแล้วก็ ถลกลงมา นี่ฮะแกนมันอยู่ตรงนี้ฮะ แล้วก็ดึงลงอ่า อ่าออกแล้วครับ นี่เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกัน ตัวนี้ครับที่เราจะต้องการเปลี่ยน มันจะถึงเหล็กเหรอครับเนี่ยก็ ตรงไหนหัวมัน นี่ตรงหัวมันจะมีอย่างนี้ หัวหลักมัน หัวตรงนี้ตรงปลายมันเนาะ ก็ดึงจากตรงปลายย่นออกมาข้างหลังครับก็ดึงออกทีละนิดครับเดี๋ยวผมจะดึงให้ดู ดึงย้อนอย่างเงี้ยดึงถลกออกมา ค่อยดึง อืม อืมดึงออกมาแล้วก็ลูดออกมาเลยครับ ชืบลูดออกมา ปึ๊บอ่าตัวนี้ครับที่เราต้องการเปลี่ยน อ่า แล้วเราก็มาดูยางที่เราต้องการเปลี่ยนก็คือยางมันจะมีไซส์หนาไซส์ใหญ่ ส่วนมากเราจะเอาหน้าปัดที่มันเท่ากันครับหน้าปัดตรงนี้ หน้าปัดก็คือ ด้านด้านอย่างนี้อ่าตรงเนี้ยหน้าปัดเนี้ย ให้มันเท่ากันเราจะได้เข้าแกนตรงนี้พอดี ตัวนี้ผมวัดขนาดเราก็น่าจะไซส์ตัวนี้แหละมาดู นี่อ่าตรงนี้ตรงหัวหัวต้นมัน หัวต้นมันอ่าประมาณนี้น่าจะใกล้เคียงกันเหล็กน่าจะเข้าได้โอเคเดี๋ยว เราเอาอันเก่าออกครับมันจะมีเหล็กครอบอยู่เนี่ย ก็มีสลักอยู่ครับสลักให้เอาเข้ามาข้างในตรงตรง ตรงเนี้ยอ่า หันเนี้ยเราเอาเหล็กออก อ่านี่ปึ๊บ หลังจากนั้นเรามาเปลี่ยนตัวใหม่กันตัวใหม่ก็ พยายามวัดขนาดไอ้ให้มันเท่ากันนะครับ ชื่อประมาณนี้มันยาวเท่าไหร่ประมาณนี้เนาะอ่าเราก็ตัดเอาเลย จะได้ใกล้เคียงกัน อยู่ประมาณนี้ โอเคที่เหลือก็ทิ้งไป ได้ไซส์เท่ากันละอ่า หลังจากนั้นเรายัดเข้าไปเลยครับยัดเข้าไปก่อนก็ได้มันจะได้เข้าง่ายหน่อยเพราะว่าเอาถ้าเอาเหล็กเข้าไปทีเดียวมันจะเข้ายาก ตรงนี้ตรงตรงหัวต้นมัน อ่ะเอาตรงนี้เป็นหัว เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปประมาณนี้นะ ร้อยเข้าไปเลยครับ ประมาณนี้เราคราวนี้เอาเหล็กแกนเหล็กเสียบเข้าไปอีกทีเพื่อความแข็งแรง อ่าก็ ให้เอาตะขอที่เป็นตัวงอเข้าไปข้างในนะครับ เสียบเข้าไปร่องนี้เลย เดี๋ยวใส่ร่องอีกร่องก่อนเราก็ค่อยไปจัดระเบียบอีกทีตัวนี้นะครับหันตะขอเข้าไปหา ตะขอที่มันเป็นงอให้เข้าไปข้างในนะครับ ประมาณนี้โอเคเรียบร้อยแล้วครับนี่ เดี๋ยวเอาไปใส่ไว้ที่เดิมครับก็กดตะขอแป๊กเข้าไปก็เรียบร้อยละต่อไปเราก็ไม่ต้องกลัวว่ากระจกเป็นรอยโอเคครับชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ